สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สู้คนค่ะ
สวัสดีครับ
พบพ้อก้อยซ่ากินแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ
บ่าวเดย์อีสานคนไกลบ้านครับ
วันนี้ก้อยได้เมนูมาสู่พี่สู่น้อง
จวดๆนำกันมื้อนี้
กินกับพี่น้อง หอยนางรมราดน้ำจิ้ม
หอยนางรมสดๆแดงๆเลยพี่น้อง
แดงๆเดือดๆเลยจ้ะ
พี่น้องเบิ่งมีแต่พริกอะเต็มอยู่มาเว้าหลายใหญ่ห่างสดเลย จวด
ผักกับผักแกล้มกับผักสลัดค่ะพี่น้องจ้าสลัด
ซื้อมาแต่มาร์ทเกาหลีพี่น้อง เพิ่นแกะมาให้แล้วเนาะ
ผักให้พี่น้องเห็นผักอันนี้ให้ เดี๋ยวเด้อ
พี่น้อง
เอาเลย อ่ะ
ฮะกินเลย
นี่มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องจ้า ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมค่ะพี่น้องค่ะก้อยตอบคอมเมนต์ช้าก็สิเป็นหลังเลิกงานนะคะ พี่น้องก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อจ้าหลังเลิกงานจั่งค่อยสิได้ตอบคอมเมนต์มาจ้า
พริกมันส่วน
เนาะ นุ่ม
ใหญ่เลย
กระเทียม ปลาเทียม
กระเทียมอยู่พี่น้องว่าบ่ใหญ่
แพ็คละ200กว่าบาทค่ะ อันนี้ซื้อมาสองแพ็คประมาณ 400-500 บ้านไทยบ้านเฮาค่ะพี่น้องไทย
ตาดหิน
น้ำมันไหลลงข้างล่างพี่น้อง นุ่มข้างนอก ละลายในปาก กรอบ หมดเป็นอย่างมันจะบ่เหี่ยลงข้างล่าง อืม
อืม มีตัวใหญ่ด้วยพี่น้อง
ง่ายครับ
เป็นแบบโตบ่ได้แกะก็มี
เอาแบบแกะมันจังกินง่าย
แบบนี้สะดวกดีเนาะ
อืม หลายๆพร้อม
สดเลยพี่น้อง พริกแดงๆ
หอยตกหอยตกตมบ่เนี่ย หอยเกือกตม
หอยนางรมเกือกต้ม
อืม
ตัวเงี้ยนี่
อืม
ตัวเดียวเลย
มุมในห้องคือเก่าจ้ะ
ข้างนอกหนาว ตัวเดียวเลย
อืม
ตัวเดียววะ
สามตัว
สามตัว ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปนกันเนาะ
นก ผักหลายๆ เพิ่นกินกับกฐินเนาะ มันเข้ากันดีเนาะ
บ่มีพี่น้อง
เคยกินจักเที่ย มันบ่มี กฐินกับอิหยังหอมเจียวบ่
มันเจียว
กับพริกเผาเนาะ
สองตัว
มากินซอยกันเด้อจ้ะพี่น้อง
นุ่ม
จะลองถาดไหมบ่ เอ้ยถาดหน่อยมาไหม
มาพี่น้อง
กินซอยกันเด้อจ้ะ กรอบครับ วาซาบิ อิ่มแน่นเด้อ ได้บ่หลายพี่น้องก้อย
พี่น้อง
ก็เกือบเบิด
กินคนเดียวบ่หมดอ่ะ
บ่เบิดแล้ว ถ้าถาดเดียวก็บ่เบิด แพ็คเดียวล่ะ อันนี้สองแพ็ค สู้เขาบ่าวเดช
อืม
สู้สู้ จังได๋ก็นั่งเป็นกำลังใจบ่าวเดชเด้อจ้ะ
อืม
นุ่ม <laughs> แซ่บ แล้วก็ มันจั่งใดล่ะ มันอิ่มไหมคะพี่น้อง มันแซ่บอยู่แต่มันหังมันแน่นเนาะ
หวานเด้
มันหวานๆเนาะ
อืม
ซ้อน แซ่บมาก ไปเบิดแล้วไปเบิดแล้ว
อืม พี่น้องมา
สุด สุดอีเด้อ อีกโดนมันสิกิน หอยนางรม
อืม
มันหลายอย่าง
กินตั้งมาเป็น20 โลพี่น้อง
ไม่ย่าง
สั่งมาย่างกินเล่น ย่างก็แซ่บเนาะ
บ่เอาเดี๋ยวเอาเบิดเลย ค่อยบ่เอาหรอก
อืม คำสุดท้ายพี่น้อง
สุดท้ายของคลิปนี้ เด้
อืม
เด้ เอาให้หมด ก้อยนั่งเบิ่งเลยพี่น้องจ้ะ
อืม
ยิ้มแห้ง หลายหนึ่ง
อ่ะสุดท้ายคลิปนี้อีหลี
มุม
บาด
มุม
ครับ
แจ๋ว
อื
จวด
ม
แซ่บอ่ะวาซาบิกินเข้าไป แค่เลี่ยน เบิดดอกพี่น้อง แซ่บ คือเก่าจ้ะ แน่นแห้งก้อย สำหรับคลิปนี้ก้อยก็สิฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ก้อยเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้ก้อยซ่ากับบ่าวเดเด้อค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ